เอาเป็นว่าผมอ่านที่เป็น
ผลการ
ผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญคือเหตุผลเขาให้แค่นี้เดี๋ยวค่อยอนาโตมีแยกแยะดูนิดหนึ่ง
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมาก หกต่อสาม วินิจฉัยว่าผู้ถูกร้องคือคุณประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามความในมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นับแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังไม่ครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ค่ะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
สิริรวมสรุปสุดท้าย
สรุปอันที่หนึ่ง การลงมติไม่ใช่เสียงข้างมากไอ้โทษไม่ใช่เป็นเอกฉันท์
ค่ะ
หกต่อสาม อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ของตุลาการนะคะ
ประเด็นที่สอง การนับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณประยุทธ์เนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าให้นับตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงวันนี้ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
ห้า
คุณประยุทธ์ก็เป็นนายกมาได้ประมาณ ห้า ปีกว่าๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไม่ครบ แปด ปี ก็จะเป็นต่อไปได้นะแต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่เป็นคุณประยุทธ์จะไปเป็นนายกเลยนะมันต้องฝ่าด่านเลือกตั้งปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อน
ค่ะ
ถ้าแกได้เป็น แกก็จะเป็นไปได้จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ถ้านับ แปด ปีตั้งแต่วันที่ หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
หกเมษา
ไม่ใช่ครบวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องเอาไอ้ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สามสิบแปด วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเนี่ยเอาออกไป
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็อาจจะไม่แน่นะว่าถ้าเกิดว่ามีการยุบสภาเนี่ยช่วงรักษาการก็ไม่คิดนะ
ค่ะ
เออต้องตัดออกไปนะเออคำนวณดีๆนะ
ค่ะ เหมือนทดเวลาบาดเจ็บเหมือนผู้
เออทดเวลาบาดเจ็บจะมีคนกรรมการมาชูป้ายบอกเหลือเวลาอีกสี่นาทีประมาณนั้นโอเคอันนี้จบ
ค่ะ
ประเด็นถัดไปที่ผมอยากรู้มากๆเลยเนี่ย ก็คือว่าตุลาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากหกท่านเนี่ยหมายความว่าให้นับหนึ่งตั้งแต่วันที่หกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบทั้งหกท่านเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อันนี้เราก็ไม่ทราบ
อ่าเราไม่รู้แต่ว่าต้องไปดูคำวินิจฉัยส่วนตนแต่หกท่านที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ที่ไฟเขียวให้คุณประยุทธ์เป็นนายกต่อเพราะยังไม่ครบแปดปีเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญคนหนึ่งคือคุณวรวุฒิไอ้วรวิทย์
กังสสิธี
กังศศิเทียม คุณปัญญาอุชาชน
ค่ะ
คุณอุดมสิทธิวิรัตธรรม คุณจิระนิติหวานนท์ คุณบรรจงศักดิ์วงปราด
ค่ะ
แล้วก็คุณวิรุณแสงเทียน ส่วนเสียงข้างน้อย นะที่ลงมติให้คุณประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าพ้นจากตำแหน่งหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าเป็นเสียงข้างน้อยสามเสียง
เออเป็นเสียงข้างน้อยในนี้ คือคุณนครินทร์เมฆไตรรัตน์คุณทวีทวีเกียรติมีนักนิตแล้วก็คุณนพดลเทพิทักษ์ถ้าหากว่าลงมติให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยหมายความว่าต้องนับหนึ่งปีห้าเจ็ด
ค่ะ
อาจจะเป็นหกเสียงให้นับหนึ่งตั้งแต่วันที่หกเมษายนปีหกสิบ สามเสียงให้นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะ
ห้าสิบเจ็ด
แต่ว่าไม่รู้นะ
ค่ะ
ว่ารายละเอียดเป็นยังไงคราวนี้เราก็เทียบเคียงนิดนึงอันนี้ก็เสริม
เทียบเคียงกับอะไรอะคะ
เทียบเคียงตอนที่มีการลงมติ ให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ห้าต่อสี่อ่ะ
อืม
ห้าต่อสี่ที่ว่าเนี่ยห้าคนที่ให้ลงมติหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ตอน ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
เออเออ ก็มีคุณนครินทร์คุณทวีเกียรติคุณจิรานิติคุณวิรุณแล้วก็คุณนพดล
ค่ะ
แต่ในห้าคนเนี้ยเขาย้ายข้างไปสองคน
ย้ายข้างที่จะ
ย้ายข้างไปเป็นเสียงข้างมากสองคนเพราะคุณนครินทร์เนี่ยเขาก็ยืนตามเดิมเหมือนกับตอนให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นเสียงข้างน้อยคุณทวีเกียรติก็ยืนเป็นเสียงข้างน้อยคุณนพดลก็ยืนเป็นเสียงข้างน้อยส่วนคุณวิรุณ
ค่ะ ค่ะ
กับคุณจิรนิติเนี่ยไปอยู่เสียงข้างมากว่ายนับหนึ่งวันที่หกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหก เอวังก็มีด้วยประการฉนี้แหละ